ครับนะครับก็นะครับกลับมานะครับเจอกันที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาดูในชุดหวยนะครับเป็นสูตรหวย2ตัวล่างนะครับเป็น6ชุดตรงนะครับกับแอดเปิลนะครับ ลงไว้เพื่อที่จะให้สมาชิกนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่อยากจะแนะนำนะครับ สูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับสูตรไหนที่ท่านชอบท่านค่อยนำไปเล่นนะครับถ้าสูตรไหนที่ท่านไม่ชอบนะครับก็ ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรหวยนี้นะครับเราก็ ทำแบ่งปันฟรีๆนะครับที่ช่องนะครับส่วนใครที่อยากจะเรียนรู้นะครับเรื่องสูตรหวยนะครับก็ดูได้ที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับเผื่อที่ท่านอาจจะได้เป็นประโยชน์ให้แก่ท่านนะครับในวันข้างหน้านะครับ เอาละครับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับนะ สำหรับสูตรหวยนะครับชุด2ตัวล่างนะครับตรงๆ6ชุดชุดนี้นะครับถ้าแอดลงไปแล้วก็อยากจะให้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทาง นะครับนะ สูตรหวยชุด2ตัวล่างนี้นะครับแอดก็จะลงให้ตั้งแต่งวดประจำวันที่1นะครับเดือน10นะครับปี63นะครับสูตรหวยก็ เข้ามาทั้งหมด4งวด ติดๆกันแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ สำหรับสูตรหวย2ตัวล่างนะครับทั้งหมดนะครับ6ชุดตรง นะครับสูตรคำนวณหาหลัก10นะครับ แอดจะนำนะครับเลขหลัก10บนบวกกับหลักหน่วยบนนะครับทำการบวกกับหน่วยล่างนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำการบวก1และบวก1นะครับก็จะเป็นตัวเลขแค่3ตัวนะครับ ส่วนสูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับจะใช้หลักร้อยบวกหลัก10ทำการบวกหน่วย2ครั้งและบวก10ล่าง1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะทำการบวก1ก็จะเป็นตัวเลขหลักหน่วยแค่2ตัวจับคู่ได้6ชุดตรง มาดูนะครับงวดที่1สูตรคำนวณหาหลัก10นะครับ10บวกหน่วยบวกหน่วยนะครับนั่นก็คือ9บวก3นะครับเป็น12 12บวก9เท่ากับ21นะครับใส่1นี่ครับ1ตัวนี้นะครับเราจะเพิ่มไปอย่างละ1แต้ม1บวก1เท่ากับ2นะครับใส่2ไปครับ2เพิ่มไป1นะครับเป็น3เราก็จะได้ในชุดหลัก10แค่3ตัว ทีนี้เรามาหาค่าหลักหน่วยกัน8บวก9เป็น17 17บวก3 20 20บวก3 23 23บวก5นะครับเป็น28ใส่8ไปครับ8บวก1เป็น9นี่ครับ เราก็จะได้ตัวเลขหลักหน่วยได้2ตัว ทีนี้ก็จะจับคู่ให้นะครับก็จะเป็น18 19นะครับ28และ29นะครับ 38และ39นะครับ เราก็จะได้ตัวเลขทั้งหมดนะครับ6ชุดตรง6ชุดตัวนี้จะทำงานหรือเปล่านะครับผลรางวัลนะครับ2ตัวล่างออก38นะครับนั่นก็หมายความว่าหลัก10ของเรานะครับเข้าที่เลข3และเลข8หลักหน่วยเลข8หลัก10เลข3เข้า38ตรงๆนะครับออก38สูตรหวยเริ่มเข้าเป็นงวดที่1นะครับทีนี้เรามาดูงวดที่2กัน งวดที่2นะครับ สูตรคำนวณหาหลัก10เหมือนกันนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก8นะครับเป็น14ใส่4ไปครับ4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นี่ครับ หลัก10เราคำนวณได้4 5 6ทีนี้เรามาดูสูตรหาหลักหน่วย0บวก5ได้5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก3นะครับเป็น10ใส่0 0บวก1ได้1นี่ครับ ทีนี้ก็จะจับคู่ให้นะครับก็จะเป็น40 41นะครับ50และก็จะเป็น51นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น60และ61นี่ครับ เราได้ตัวเลขทั้งหมดนะครับ6ชุดตรง ทีนี้ผลคำนวณออกมาแล้วนะครับเราก็มาดูผลรางวัล ผลรางวัลนะครับออก404และ40นะครับ ออก404และ40นะครับนั่นก็หมายความว่านี่ครับ เราเข้าอีกแล้ว นี่ครับ ออก40ล่าง เป็นงวดที่2เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่3กัน งวดที่3เหมือนกันนะครับสูตรคำนวณหาหลัก10นะครับ0บวก4ได้4 4บวก0ได้4นะครับใส่4ไหมครับ4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นี่ครับ หลัก10เราได้4 5 6ทีนี้เรามาหาค่าหลักหน่วยกัน4บวก0ได้4นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4นะครับเป็น12 12บวก4เป็น16นะครับใส่6 6บวก1เป็น7นี่ครับ หลักหน่วยเราคำนวณออกมาได้6กับ7จับคู่นะครับก็จะเป็นแค่4 6 4 7ต่อไปนะครับตัวถัดมาก็จะเป็น5 6นี่ครับ แล้วก็จะเป็น5 7 66 และก็จะเป็น 67 ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ6ชุดตรง จับคู่ได้อย่างนี้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูผลรางวัล ออก46ล่างนะครับบนออก661ฉะนั้นนะครับ46เราเข้าเป็นงวดที่3นี่ครับ ออก46ล่าง นะครับ เข้าเป็นงวดที่3ท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูงวดที่4กัน งวดที่4นะครับเหมือนกันนะครับสูตรคำนวณหาหลัก10 6บวก1เป็น7 7บวก6นะครับเป็น13ใส่3นะครับ3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด3ตัวในชุดหลัก10ค่าหลักหน่วยนะครับเหมือนกันนะครับ100บวก10บวกหน่วยบวกหน่วยบวก10ล่างนะครับ6บวก6เป็น12 12บวก1 13 13บวก1เป็น14 14บวก4นะครับเป็น18 8บวก1เป็น9นะครับฉะนั้นเราก็จะได้หลักหน่วยแค่2ตัว จับคู่นะครับจับคู่ได้ก็จะเป็นคู่ที่1ก็จะเป็น38 39นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น48นะครับ นี่ครับ และ49ถัดมาก็จะเป็น58และ59ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ6ชุดตรง6ชุดตรงนะครับผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับร่างออก84นะครับ ร่างนะครับออก84บน94นะครับนั่นก็หมายความว่า84ของเรานะครับไปเข้า48นะครับ4994ไปเข้าบนด้วยครับงวดนี้เห็นไหมครับ94ไปเข้าบนด้วยนะครับ ทำไมมันจะดวงขนาดนี้นะครับถ้าใครเล่นตามนี้โอกาสที่เป็นลุ้นรางวัลใหญ่เนี่ยมันก็มี นะครับมันก็มีนะครับถ้าเราจะไปลุ้นรางวัลใหญ่เนี่ยมันก็มีนะครับ เห็นไหมครับผมถึงบอกว่าชุดนี้ อยากจะให้ทุกท่านนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ นี่ครับงวดที่1นะครับ นี่ครับออก48งวดที่2ออก46นะครับ เห็นไหมครับงวดที่3ออก40ตรงๆนะครับงวดที่4นะครับเราได้38นี่ครับ ทีนี้เรามาดูงวดประจำวันที่ 16 นะครับธันวาคมหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับให้ทุกท่านหาซื้อลอตเตอรี่นะครับเลขมีโอกาสเข้าล่างเข้าบนนะครับแต่สูตรหวยเป็นสูตรล่างนะครับ มาดูกันนะครับหาคำนวณหลัก10กัน9บวก4เป็น13 13บวก4นะครับเป็น17ใส่7นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ หลัก10เราคำนวณได้7 8 9เรามาหาค่าหลักหน่วยกัน9บวก9นะครับเป็น18 18บวก4เท่ากับ22 22บวก4เท่ากับ26 26บวก8เท่ากับ34ใส่4ไปครับ4บวก1เป็น5นี่ครับ เอาละครับทีนี้จับคู่นะครับก็จะได้ที่7 4นะครับ7 5ต่อไปนะครับก็จะเป็น8 4ตัวเก่าจะมาทำงานอีกหรือเปล่านะครับ8 4นะครับแล้วก็8 5 9 4และ95ท่านผู้ชมครับสังเกตดูไหมครับ ตัวเลขมันจะมาเหมือนเก่าหรือเปล่า8494นะครับมาอยู่ติดติดกันเลยนะครับมาอยู่ติดติดกันเลยงวดประจำวันที่1 16นะครับธันวาคม โอกาสที่เลขนะครับจะมาตัวเก่า มีโอกาสสูงนะครับตัวนี้นะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับที่ตัวเลขจะมาตัวเก่านะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับส่วนใครที่มีเลขดับไว้ในใจนะครับเราก็สามารถเอานำไปตัดดับได้นะครับตัวเลขก็จะเหลือน้อยชุดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็อยากจะให้หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะครับส่วน ใครนะครับที่รอในชุด หน่วยบนนะครับชน3สูตรนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเรียบร้อยแล้วครับจะสรุปให้หน่วยบนนะครับเพราะว่าผมสรุปให้ลงหลัก10บนไปแล้วนะครับ ส่วนชุดนี้ก็อยากจะให้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับก็จะได้ที่7475 8485 94ตัวนี้จะเป็น95นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น95นะครับเดี๋ยว ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับตัวนี้ผมลงผิดนะครับเลข4นะครับมันย้ำเป็น2ตัว เป็น95นะครับ ตัวนี้จะเป็น9 7 4 7 5นะครับ7 4 7 5 8 4 8 5 9 4ต้องเป็น95นะครับ นี่ครับ94 95นะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับในชุดปักหลักหน่วยบนนะครับก็จะตามมาด้วย ส่วนใครที่อยากจะได้เลขชุด2ตัวบน นะครับเลขน้อยชุดนะครับนี่ครับ ชุด2ตัวบนนะครับเลขน้อยชุดนะครับมีทั้งหมดแค่4ชุดตรง เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ เจอกันนะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ2ตัวล่างตรงๆอาจจะมาบนก็ได้สำหรับวันนี้แอดเปิลก็ ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับโชคดีนะครับต้อนรับปีใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ